เสื้อแดงเนี่ยนะคะยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแม่งก็ลงข่าวแล้วค่ะนะคะ ไม่มีความดีในสายตาของพวกมันเลยเพราะฉะนั้นนะคะป้อมก็ไม่รู้จะทำดีไปทำไมนะคะไม่รู้จะสุภาพเรียบร้อยกับพวกเหี้ยนี้ไปทำไมเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องค่ะจริงๆแล้วนะคะเราไม่อยากเลวนะคะแต่เขาเนี่ยทำให้เราเลวค่ะใส่ร้ายป้ายสีเราต่างๆนานาค่ะจริงๆแล้วนะเซ็นทรัลเวิลด์นี่นะคะคนเผาอยู่นี่นะคะเนี่ยนะเผาอยู่นี่นะคะ มาจับไปโลดนะคะ อุ้ยบอกว่าเสื้อแดงเผาพอพูดไปพูดมาก็บอกว่าชุดดำเผาสรุปแล้วโคตรพ่อโคตรแม่ใครเผาวะ สรุปแล้วใครเผาคะ ไม่รู้อีก นะมันก็ไม่รู้ แล้วก็พูดเสื้อแดงเผาเผาเหี้ยอะไรกูอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยกูหนีแทบตายเลยจะมีเวลาไหนไปเผา ก็ตอนนั้นอยู่เต็นท์ขอนแก่นก็บอกว่าทหารมาโอ้โหป้อมก็วิ่งวิ่งนะคะวิ่งแล้วก็ไปลื่นล้มตรงกำแพงโรงพยาบาลตำรวจป๊าดแต่ตูดยังเป็นแผลเท่าทุกวันนี้เลยเนี่ย หนีค่ะว่าความอะไรอ่ะไม่กลัวตายหรอกค่ะแต่ยังไม่อยากตาย ถ้าตายแล้วมันไม่ได้สู้ใช่ไหมคะ ติดคุกก็ไม่ได้สู้ตายก็ไม่ได้สู้บางคนก็บอกฉันสู้จริงฉันสู้มาตั้งแต่นู่นสู้มาตั้งแต่นี่นะคะมันก็สู้เพราะสุคนนั่นแหละนะคะแต่ไม่อยากจะติดคุกแล้วก็ยังไม่อยากตายเพราะว่าเฮียมันยังไม่ตาย จริงไหมคะเราอายุน้อยกว่ามันตั้งเยอะแน่นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็เป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะหน้าตาก็โอเคเสียงก็โอเคหน้าตาก็สวยมันสมองก็ดีไม่โง่เหมือนมันสักหน่อย แล้วจะรีบตายไปทำไมใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละค่ะคนเสื้อแดงเนี่ยมันเก็บกดมันอัดอั้นตันใจเพราะมันถูกกดขี่ข่มเหงเป็นพลเมืองชั้นสองมานานแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นค่ะพรุ่งนี้เวทีนี้ก็ยังอยู่นะคะเรารณรงค์เพื่อที่จะแก้ไขใช่ไหมคะ แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่เอาเลย ไม่เอาเลยใช่ไหมคะ เราต้องการสสร มาจากประชาชน พี่ถ้ามีรัฐธรรมนูญเป็นของเราพี่อยากจะ มีอะไรอะ พูดสิ ให้ผู้หญิงมีผัวสัก4 คน เอาไหม <laughs> ให้ คือว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเนี่ยเราอยากจะได้ข้อไหน มาบัญญัติไว้ ให้เราอยู่อย่างเสรีภาพ ให้เรามีเกียรติ มีศักดิ์ศรี พูดวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้ ไม่ใช่พูดอะไรก็ไม่ได้ พูดนิดพูดหน่อยไม่ได้ นะคะประชาชนก็มีปาก เห็นอะไรไม่ชอบมาพากลขอวิพากษ์วิจารณ์หน่อยไม่ได้เหรอ ใช่ไหมคะให้เราเหมือนต่างประเทศนะคะแล้วก็ คำว่าเรียนฟรีของลูกหลานเราเนี่ยอย่าโกหก นะคะขอให้ฟรีจริงๆนะคะไม่ใช่มึงให้กูไปเสียแปะเจี๊ย4-5,000ไปซื้อโต๊ะนักเรียนซื้อแม่งอย่างนั่นแหละซื้อทุกปี ไม่รู้จักซ่อมใช่ไหมคะแล้วลูกกูก็นั่งโต๊ะพังๆเหมือนเดิมมาแหละ มันบอกโต๊ะละ 2,000 ซื้อใช่ไหมคะโดนใช่ไหม แล้วก็อยากจะให้30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยเป็น30 บาทรักษาทุกโรงพยาบาลได้ไหม ตอนนี้ก็คือยัง ไม่ได้เป็นบาง นอกจากฉุกเฉินใช่ไหมคะแล้วก็รักษาฟรีของรัฐบาลที่แล้วมา รักษาฟรีมีแต่ยาแก้ปวดกับยาแก้อักเสบค่ะพ่อแม่พี่น้องเกือบตายเลยค่ะฟรีของเขานะคะอย่างนี้แหละค่ะประชาชนเนี่ยตาดำๆเนี่ยต้องการเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มากันเยอะกว่านี้ไหมคะ มาเยอะไหมคะ จะมาไหมคะ บอกต่อๆกันไปไหม จะมาช่วยกันไหม นะคะนี่แนวหน้าจริงๆนะคะเนี่ยปรบมือกับตัวเองหน่อย สวยก็สวยนะคะแถมยังเป็นนักสู้อีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เรามารณรงค์ให้ยกเลิก รัฐธรรมนูญปี 2550 ค่ะที่ไม่ได้ร่างมาจากประชาชนนะคะมาจากไอ้หน้าแหลมฟันดำไอ้ประสงค์สุนทรีซึ่งมาจากคมช.ใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะอ่ะป้อมขอร้องผลงานเพลงที่ป้อมแต่งเองร้องเองแล้วก็ขายเองได้เงินเองนะคะ เอาเพลงที่หนึ่งค่ะเพลงที่หนึ่งค่ะเพลงนี้เพิ่งแต่งเสร็จแล้วก็ ยังไม่จ่ายเขาเลย อ่ะขอเสียงหน่อยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ด่านะคะยังไม่ได้ด่า เพลงนี้ชื่อว่าเพลงยอยิ่งลักษณ์ยอดเยี่ยมหญิงไทยค่ะ
ดังรูปอิน หยาดฟ้า มาจากส่องลา ส่องใจ คนไทย งามสม จริง สมหญิงเชียงใหม่ ชาวไทยแส่สอง ยกย่อง สตรีไทย ชายไหน บ่เทียมได้ ขวัญใจชาวประชา นางฟ้า ประจำใจ ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกหญิงคนแรกของชาวไทย ยิ่งลักษณ์รักยิ่งใครบ่เท่า สาวเชียงใหม่ เอ๋ย โอ้ ละน้อ ขวัญใจ ลา ลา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  เป็นเลือกมา ลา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  ชาวประชายกย่องเหมือนได้ทองได้แก้วประชาชนเลือกแล้วสมดังเจตนา ลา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  เพื่อประชาธิปไตยของคนไทยทั่วหน้ารัฐบาลของประชาที่เลือกมาด้วยใจ ขอให้พี่น้องไทยตั้งใจรักมันไม่มีวันรู้คลายเมื่อมี นายกหญิง ที่พึ่งพิงได้ ลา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  เรา ประชาชนไทยได้อาย แม้เป็น หญิงไม่เคยหวั่น ก็คนเหมือนกัน จะสร้างสร ร ไทยเอ่
ไม่ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไร แต่งเองร้องเองนะคะเนี่ยนะคะยอ ไม่ยอยิ่งลักษณ์นะคะก็ป้อมเพิ่งจะแต่งเสร็จเร็วๆนี้นะคะแล้วก็เพิ่งบันทึกเสียงเรียบร้อยค่ะแต่ยังไม่ได้เป็นมิวสิกวิดีโอนะคะเพราะว่าก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่นะคะก็คงจะได้พบกับป้อมทางเอเชียอัปเดตก็ประมาณกลางเดือนตุลานะคะในรายการเมามันสนั่นเมืองกับคุณมดแดงนะคะเราก็จะมา on air อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองเห็นนะคะความพยายามของเราสองคนนะคะที่ออกมาต่อสู้กันนะคะก็เลยเชิญให้ไปจัดรายการที่เอเชียอัปเดตนะคะพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงนะคะถ้าอยากจะให้ป้อมเป็นสื่อกลางให้นะคะก็ติดต่อได้นะคะติดต่อได้ว่ามีกิจกรรมอะไรทำอะไรที่ไหนนะคะก็ได้เลยนะคะก็จะผ่านทางสถานีเสื้อแดงของเรานะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้วัตถุประสงค์ของพวกเราของเวทีนี้ก็คือว่าเราเป็นประชาชนแต่เราต้องการเปลี่ยนแปลงค่ะประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคะ ทุกประเทศเปลี่ยนแปลงเพราะประชาชนใช่หรือไม่ นะคะ หมดสมัยแล้วนะคะที่จะมากดขี่ข่มเหงกันหมดสมัยแล้วนะคะที่เราจะไปนับถือศรัทธาสิ่งที่เรามองเห็นแล้วนะคะสิ่งที่เราเห็นว่าดีอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะว่าเราต้องรณรงค์นะคะเรื่อง นะคะไม่ใช้รัฐธรรมนูญปี50ใช่ไหมคะ อ่ะอีกสักเพลงค่ะเพลงนี้ป้อมก็แต่งเองร้องเองเพลงนี้ชื่อว่าเพลงแดงต้องสู้นะคะ แต่งเองร้องเองเพลงที่สองนะคะ อาจจะเศร้านิดนึงนะคะ
เวรกรรมบาปนำหนักหนา เมื่อเมษา พฤษภา เสื้อแดงโดนฆ่า จนตาย ศพแล้วศพเล่าทั้งหญิงชายถูกยิงจนตาย ไม่มี ตตา ทหารนำมาเข็นฆ่า ประชาชน ฆ่าคน ไม่มีทางสู้ มันน่าอดสู้ นะพ่อทหารไทยไม่รู้หัวใจ ทำด้วยอะไรกัน ซุ่มยิง เล็งปืนมาที่หัวเสียงปืนดังรัวสมองพี่น้องกระจายเห็นภาพทั้งโหดร้ายถูกฆ่าตายวายชีวิต ถูกยิงถูกฆ่าจนตายแถมยังใส่ร้ายว่าเผาเมืองเผาบ้านไอ้พวกสันดานพวกอันธพาลครองเมือง เสื้อแดงไม่มีวันแพ้ ไม่ยอมอ่อนแอ ถึงรู้แน่สู้กับใคร พี่น้องใจ เป็นกำลังใจ ทุกคน ขอพี่น้องอย่าได้กังวล เราต้องอดทนเพื่อประชาธิปไตยพี่น้องเสื้อแดงได้ชัยชนะ กลับมา
ขอบคุณค่ะเศร้าไหมคะ แต่งจากความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าเราโดนกระทำยังไงเราโดนกระทำเยี่ยงนี้ขอแค่ได้พูดบ้างได้ไหมคะ ขอแค่ได้พูดความจริงบ้างว่าใครฆ่าใครฆ่าคะใครสั่งฆ่าคะ อ๋อ เฮียเล่าอะไรอีกคะ อ๋อมีหากับเฮีย หอหีบเหมือนกันนะอุ๊ยเฮียนี่ตัวยังไงคะ หางเป็นสีหางเป็นสีนี่หรือเปล่าหางเป็นสีที่รั้วนี่หรือเปล่า แหมพวกเรานี่ก็ช่างรู้จังเลยนะ อะไรนะเฮียหามีทั้งเฮียทั้งหาเลยเนี่ยตอนนี้ก็หาใหญ่มาแล้วก็คือหาน้ำท่วมนะคะก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่มีปัจจัยนะคะอยากจะช่วยบริจาคนะ มีจุดรับบริจาคต่างๆตอนนี้นะคะเราจะไม่เลือกว่า สีไหนเป็นสีไหนนะคะรัฐบาลแต่เราต้องช่วยใช่ไหมคะ เราต้องช่วยใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าจะปล่อยแต่รัฐบาลนะคะก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะคะในขณะที่เรารณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญนะคะเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบว่าตอนนี้ คนไทยเดือดร้อนมากนะคะเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่มีแรงมีเงินมีปัจจัยนะคะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ต้องให้เยอะนะคะให้คนละบาท2 บาทพี่น้องเราก็นะคะก็จะได้ ไปซื้อปัจจัยที่เขายังขาดอยู่ค่ะพี่น้องคะพรุ่งนี้จะมาอีกไหมคะ บอกกันจะต่อไปด้วยว่าเรารณรงค์ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับปีศาจนี้นะคะฉบับที่เอาเปรียบพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่ เรามาตรงนี้นะคะเรามีจุดประสงค์ก็คือว่า ไม่เอารัฐธรรมนูญหัวคูณค่ะนะคะ <laughs> พี่ก็บอกนะคะในป้อมยังไม่ได้ด่านะคะก็คือไม่เอาแม่งเลยค่ะนะคะเขียนขึ้นมาใหม่ให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะรัฐบาลนี้นะคะถ้าบอกว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนต้องฟังเสียงประชาชนใช่ไม่ใช่ นะคะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่รัฐแก้รัฐธรรมนูญไม่จำเป็นจำเป็นที่สุดไอ้ที่มันวุ่นวายเพราะรัฐธรรมนูญเหี้ยๆทุกวันนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นนะคะความจำเป็นของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจำเป็นแน่นอนนะคะมันมองเห็นกันว่ามันจำเป็นรัฐบาลควรที่จะรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนที่พี่น้องประชาชนจะเดือดร้อนมากไปกว่านี้แม่นปะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นค่ะนะคะพี่น้องนะคะกลับไปบอกญาติกลับไปบอกพี่น้องนะคะให้มากันเยอะๆสัก ดังไปช่วยน้ำท่วมพลังรณรงค์ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับปีศาจฉบับเหี้ยๆที่มากดขี่ข่มเหงพ่อแม่พี่น้องประชาชน งั้นพรุ่งนี้พบกันค่ะพี่น้องค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณคุณป้อมนะครับนักสู้ที่ยืนมายาวนาน ครับพอดีนะครับมีพี่น้องนักสู้ สหายสีแดง แวะเวียนมาเยี่ยมเยือนกันก็เลยอยากให้ขึ้นมาทักทายกับพี่น้องเราขอเสียงปรบมือให้กับคุณ